มาครับ FC ครับตามไปดูครับตามไปดูโอ้ รถลุงพลมาแล้วแต่คือจอดตรงนี้เนาะรถลุงพลเนาะครับ <laughs> รถลุงพลครับรถลุงพลครับเราจะตามไปดูว่ารถลุงพลใครมาครับ นี่ครับ โอ้ มาแล้วบ่ครับ ครับสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับลุงพันธ์นะครับ
ชัยชาแนลแอดชัยครับผม
ขับรถลุงมานะครับวันนี้
ก็ <coughs> เพิ่งมาฮอดมาถึง
ครับสกายแลบเราไปไหนครับ
ฮะยังบ่เห็นเลย
บ้านเห็นบ่
ยังบ่ได้เห็นมื้อนี้
ไม่ว่าสิได้ใช้บริการไปโรงพยาบาลสัตว์อยู่ครับเอาถุงทองไปอาบน้ำนะครับ
อ๋องั้น
เห็นลุงจิมว่าอยู่ใกล้ๆนี่เอง
นี่ฮอดตั้งแต่ ไปพักอยู่นี่เนาะ
ผมพักอยู่รีสอร์ทครับเมื่อคืนอ้ยู่
โอ แถวเลยจ้ะ
นี่มองไอ้ตอนที่เซเรียวเข้ามาในมุกมันจะมีรีสอร์ทอยู่ในซอย
ครับ
900 เมตร
ครับผม
ครับก็เลยพักใกล้ๆเลยว่าสัน
พอดีพากันมาเมื่อกี้ก็เลย แวะ เอาของมาให้ทางคุณลุงอยู่โรงแรม
ครับ โอ้ครับ
แล้วก็พากันแวะมานี่ครับ
ครับเดี๋ยวสักหนึ่งลุงก็คงจะมาเนาะ
ครับผมอีกกำลังเดินทางกันนะ
โอ้กำลังเดินทางมานะครับเนาะ ครับ
ขอบคุณครับพี่
ก็นี่แหละครับขอบคุณมากนะครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อไปชมคลิปไปเพิ่นน้ำเด้อครับเด้อ FC เด้อ ไปชมคลิปให้ลุงพันธ์หน่อยนะครับไทยบ้านนอกเอาย่าสวัสดีครับโอ้ย่าขึ้นมาถึงจังหวัดแท้ครับกำลังหิวเข่าวพอดีพอดีเลย <laughs> เอาเลยครับย่าน้องไอ้มวลก็ได้ย่ามีศาสตร์อยู่ครับกับลุงจิมครับเพิ่นไล่สดให้ลุงอยู่ครับ นะครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้วครบหมดบอสสวัสดีครับ โอ้โห มาแล้ว ครับ มาครบหมดเลยวันนี้ เป็นกำลังใจเกินร้อยนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นะครับเนาะครูเพลงนะครับครูเพลง นะครับวันนี้ครูเพลงก็มาทั้งสองท่านเลยนะครับเนาะ ครับ ก็นี่คือความคึกคื้นบรรยากาศ นะความบรรยากาศ หน้าศาลมุกดาหาร อ้าวขอต้นสวัสดีครับนะครับโอ้โห หายไปนานนึกว่าลืมกันซะแล้วนะไม่ลืมเนาะก็ นะครับก็มาให้กำลังใจกันเนาะ ได้ครับได้นั่งเลยครับเอาเลยครับผมเพิ่งทานเสร็จพี่ต้นทานเลยครับไปทานได้เลยนั่งทานเลยครับ นะ
ครับภูใหญ่ครับภูใหญ่ มองวันนี้ปั๊บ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 นะครับนี่ครับฝากด้วยครับช่องเทปยันมาเว้
ยังกระโน นะครับสวัสดีครับแม่ดาสวัสดีครับ
บรรยากาศครับพี่ชายก็มาแล้วสิครับ
นะครับก็มา
บรรยากาศมาถึงเมื่อคืนนอนนี่บ่
ครับนอนที่รีสอร์ทเลยบอสใกล้ๆครับ
อ๋อตอนนี้ต่อใกล้ๆนะมันเดินทางไกลเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะสิครับ
แม่เห็นว่าคู่หูบอสมาด้วยวันนี้มื้อเช้าแจ้วเลยนะฮะ
ฮะ โอ้โหเอาไปเอาไปครับ
<laughs> เสียงสนั่นหวั่นไหวเลย
ไป พี่ชัยมาในงานแล้วครับว่าคู่หูมาครับเดี๋ยวเจอหน้าจะจับกัดหูทีนึง
<laughs>
ที่ท่านนี่ผู้ชมเห็นบนหน้าจอคือบุคคลในข่าวครับท่านผู้ชม
บุคคลเลยครับ
สร้างประเด็นอีกแล้ว
ไปที่ไหนต้องมีข่าววันนี้
นะ
กินข้าวมาอย่างเมื่อคืนนอนไหน
เมื่อคืนนอนตรงนี้ใกล้ๆนี่แหละ
ไงหอนาฬิกาเป้ล่า
โอ
หอนาฬิกาเปล่ารู้
อ๋อไป
ไง นอนหอนาฬิกาเปล่าคือนอนหอนาฬิกาเปล่า
สงหันนี่หอนาฬิกาที่เขาว่าเด็ดเยอะนะ
รายงานตัวหน่อยรายงานตัวหน่อยเมื่อคืนนอนหอนาฬิกาเปล่า
เมื่อคืนก็นอนกับไมโกะ
เฮ้ย
ฮะ
จริง
นอนใคร
ครับผม
ผมไปนอนกับแฟนผมได้ยังไงอ่ะ
โอ้
โอ้โห
ผมนอนไกลๆกันไม่ได้ข้ามไปหากันหรอก
โอเคโอเค เราไม่เข้าไปหากันใช่ป่ะ
นะครับ ความสนุกสนาน
สวัสดีครับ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 
นะดำ
ค่อยบอกเจ้าแล้วมา
มาหมดเลยนะครับนะ FC เยอะมากเยอะมาก
ครั้งไหนพลาดไม่ได้ครับต้องมีเรื่องครับท่านผู้ชม
คือตอนนี้ยูทูบเบอร์กำลังทยอยมากันนะ FC นะกำลังทยอยมานะครับ นะครับส่วนย่าก็มาแล้วนะครับนี่
ชื่อเหรอย่าที่จดชื่อเหรอ
ครับ นะครับ
โอ้สงสัยเราจะได้พากันใส่เสื้อนางรำได้วันนี้
โอ้ นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ FC รถลุงมาแล้วนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับดูมาแล้ว
นี่ครับมาแล้วนะครับนะกับทีมทนายนะครับเนาะ นะครับประมาณนี้นะ FC นะ
มาแล้วสิครับลุงมาแล้วสิครับ
นะครับมาแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปธุระแป๊บหนึ่ง นะครับเรามาแล้ว
ทำไมหล่อจัง
ใครมาครับ นี่
ทำไมหล่อจังทำไมหล่อจัง
โอ้โหช่องไหนมาเนี่ย
หล่อเหมือนตาชาญเลย
เห็นเขาว่าเข้มมากเข้มมากหล่อมาก นะ ดูครับใครมาครับ ใครมาครับ ทำไมทุกคนมุงกันเต็มเลย โอ้โห ตาชาญมาพี่น้องเอ้ยนะครับนี่
อาจารย์เดินมาจะมาดงเลยบอก
ครับ
ฮะ
โอ้วิ่งมาจากจำปาดง นะครับมาแล้วมาแล้ว
เดินหรือวิ่ง
นะครับตาชาญมา
วิ่งมา
นี่แม่จำลองมาโอ้มาครบหมดแล้วนะครับนะน่าจะเกือบครบนะครับน่าจะเกือบครบหมดเลย นะครับ นี่ครับมา โอ้โห นะครับช่างพงนะครับยาชิลุงพันธ์ นะครับลุงจิม นะครับแม่จำลอง นะครับทีซี นะครับกัปตัน นะแม่โตลอม ช่างพง
ครับผม
นะครับ บ่าวนุ โอ้เยอะแยะครับมากันครบหมดเลยนะ FC นะ วันนี้มาครบมาก
นะครับเราก็อยู่ด้วยกันครับพี่น้องเราก็อยู่ด้วยกันนะครับ
เป็นบรรยากาศ บรรยากาศหน้าศาล นะครับเป็นบรรยากาศหน้าศาลมุกดาหารเลย กำลังใจมาให้ล้นหลาม ครับ มาดามใส่แว่นมา วันนี้เข้มมาก นะครับ
มาดามสวยอ่ะสวยจัง
โอ้จับไม้จับมือ
ควง
กำลังใจยังคงมี
<laughs> โอ้โห เฮ้ย
รอยยิ้มของคุณป้านะคุณ
อื ม
ใจดีมากนะฮะเมื่อกี้นะ
นะฮะ
ยิ้มแฉ่งเลยนะคุณป้ายิ้มแฉ่งเลยนะ
มาแต่เช้าบ่
มาดามก็ ครับผม
รถชนเด้อ
เฮ้ยดาราดังดาราดัง
เฮ้ยอันนี้รถมุกครับไม่ใช่รถชนครับรถมุก
มาด้วยกันไม่ใช่เหรอแม่พี
ฮะ ใครมา อะไรเหรอ โอ้โห จะมีเซอร์ไพรส์ FC นี่โอ้โห
เฮ้ยเป็นไงเซอร์ไพรส์
สดสด
โอ้ยจะใครจะใครจะใครไหม
ให้ลุงพลป้าแตน
ครับ
เป็นให้ลุงพลป้าแตนเสมอและตลอดไปเราจะจับมือกันแน่นๆสู้ไปด้วยกันจากทานตะวันและซัน้
โอ
แอดมินช่องลุงพลป้าแตนและ
นะครับ แอสซันและทานตะวัน
คุณทานตะวันขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โอ้ อ้าวหลับตาเหรอครับ
ไม่หลับตาไหนเขาบังอยู่
ตายแล้ว
เดี๋ยวเรามอบให้ลุงพลป้าแตนกัน
ยังกับตัวแค่แค่นี้มองไม่เห็น
ตอนที่ออกมาเอาไว้ในรถเนาะ
รถเรา
นะครับ
ค่ะ
สวยมาก
จากคุณทานตะวันกับคุณ
โอ้โห
คุณซัน
ซันค่ะลูกเขยซัน
ครับ
โอ้โหสวยมากเลยนะ
นะฮะ สวยมากๆโอ้สวยสวย
แอดซันกับแอดทานตะวันนะฮะ
ของคุณทานตะวันแล้วก็คุณซันค่ะ
นะฮะ โอ้โห
แอดมินลุงพลป้าแตน
ดอกกุหลาบนะครับโอ้ยสีชมพูอองตองเลยนะฮะ
งามมาก
ดอกกุหลาบสีชมพู
เข้ากับชุดของคนถือเลยนะฮะ
สีชมพูสีม่วง
เข้ากันเหรอวะ
ครับ
เข้ากันพอดีเลยนะฮะชุดคนถือกับชุดไอ้กับดอกไม้นะฮะ
ครับ นะครับสวยมากโอ้ยนะครับนี่ก็สวยฮะ
แล้ววันนี้ก็มีเลี้ยงน้ำของคุณตะวันเนาะ
นะนี่ก็มีเลี้ยงน้ำของคุณทานตะวันด้วย
สั่งไปแล้วนะคะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศ
รถนะคะ
ระวังรถพี่เน่งมาแล้วระวังรถเด้อเอสมอนอย่าอยู่นอกเส้นเหลืองเด้ออันตรายเด้อครับเด้อท่านนี่ก็เกิดแล้ว
ป่ะ เราเข้าริมถนนกัน
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหลบ ในเขตนิดนึงนะครับนะพี่เหน่งก็มาแล้วนะ FC พี่เหน่งมาแล้วครับพี่เหน่งมาแล้ว นะครับพี่เหน่งกับน้องเมเด ก็มาถึงแล้วนะครับ คึกคืนครับคึกคืนนะครับคึกคืนมากในจุดนี้
ครับผมสวัสดีครับผ
มากันหมดเลยโอ้ย
ม
นะครับคึกคืนอบอุ่นอบอุ่น อบอุ่นอย่างมาก นะครับ อบอุ่นอย่างมากเลยวันนี้ ก็เป็นบรรยากาศมากเลยนะ FC นะ
ภาพบรรยากาศให้ดีครับเป็นบรรยากาศ
นะครับ นะก็ประมาณนี้นะ FC นะขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
โอ้โห
นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ